สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องน้ำมนต์คนสกลอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์จากความบังเอิญสู่ ประสบการณ์จริงค่ะคือเสื้อตัวนี้นี่คือเสื้อใหม่ค่ะเพิ่งซื้อใหม่ในปีการศึกษา 2565 นี้ค่ะ ค่ะโดยลูกสาวไปโรงเรียนค่ะเมื่อเช้านี้ค่ะด้านหน้าของเสื้อเปื้อนพากันเล่นสลามเปื้อนสลามคิดว่ายังไงก็ไม่ออกก็เลยลองแช่ดูค่ะ ผลปรากฏว่ามันน่าทึ่งมากค่ะแค่แช่ไว้สักพักหนึ่งยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเองกลับไปยกดูตัวที่สกปรกดำอยู่ด้านหน้าติดเปื้อนหมดเลยค่ะตรงนี้หายออกนี่คือเสื้อใหม่คราบยังไม่ฝังแน่นค่ะขยี้ก็ง่ายค่ะแถม ไม่ได้ขยี้ด้วยซ้ำค่ะด้วยวิธีการที่เราจะนำมาแชร์และแนะนำให้ท่านได้ทราบในวันนี้ค่ะ ค่ะด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวก็เลยเกิดความคิดใหม่นำเสื้อเก่าค่ะน่าจะมีประโยชน์ก็เลยนำเสื้อเก่าค่ะ นี่คือเสื้อเก่าที่ยังไม่ได้ทำการแช่และก็ซักด้วยวิธีที่จะพาท่านผู้ชมไปชมนะคะค่ะนี่คือซักเรียบร้อยแล้วค่ะแช่ใหม่เอี่ยมค่ะแต่ต้องขยี้ช่วยในส่วนบางส่วนที่มันคราบฝังแน่นนะคะค่ะวิธีการเป็นยังไงเรามาชมค่ะ ง่ายๆค่ะโดยการ อุปกรณ์ก็มีน้ำส้มสายชู 5% ค่ะยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ1ช้อนชาแล้วก็น้ำยาล้างจานของเรานะคะยี่ห้อไหนก็ได้แค่1ช้อนชาผสมลงกับน้ำแล้วนำผ้าใหม่ผ้าเก่าลงไปแช่แค่ไม่ถึง30นาทีผ้าก็กลับออกมาสดใสค่ะมารับชมได้เลยค่ะ ค่ะจะว่าประสบการณ์ตรงหรือด้วยความบังเอิญไม่รู้ค่ะดูจาก YouTube เขาให้เอาน้ำส้มสายชูและผสมกับถูกันกับสบู่ค่ะแต่ทีนี้วันนี้ก็เลยเปลี่ยนจากสบู่มาเป็นน้ำส้มสายชูกับ น้ำยาล้างจานค่ะแค่หยดเดียวนะคะยกขึ้นมายังไม่ขยี้ค่ะ แปลกมากเลยค่ะนี่เสื้อใหม่ค่ะก่อนหน้านี้แถวบริเวณนี้เป็นคราบดำๆค่ะดำเต็มบริเวณนี้แหละค่ะ ก็เลยยกขึ้นมายังไม่ขยี้นะคะแค่แช่ไว้ค่ะหายหมดเลยค่ะก็เลยแปลกใจวันนี้ก็เลยมาสาธิตทำให้ดูค่ะ แค่สะบัดสะบัดสะบัดขยำขยำแค่นี้ก็ตากได้แล้วนะคะนี่ไม่ต้องมาขยี้อะไรให้มากมายเลยค่ะ หายหมดเลยค่ะเหลืองๆที่ติดมาทั้งดำทั้งสกปรกค่ะหายเลยไม่ได้ซักเลยค่ะไม่ได้ขยี้เลยค่ะ นำเสื้อไปล้างเอาผงซักฟอกเอาน้ำยาที่เราแช่ออกให้สะอาดแล้วนะคะเตรียมกระมังน้ำเปล่ามาค่ะ ทีนี้ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มไป1ช้อนชาค่ะเพื่อผ้าจะได้หอมนุ่มฟูค่ะ ใส่แล้วสบายฟีลลิ่งสุดๆค่ะ เสื้อที่เราไปล้างคราบ สกปรก ผงซักฟอกออกแล้วนะคะ แช่ลงไปเลยค่ะ หอมค่ะหอมมากๆเลยค่ะปรับผ้านุ่มให้นุ่มสักหน่อยค่ะลูกเราจะได้ใส่แบบสบายและไม่มีกลิ่นอับค่ะช่วงนี้ยิ่งเป็นหน้าฝนด้วยค่ะ นิดๆหน่อยๆก็จะเกิดความชื้นแล้ว กลิ่นอันพึงไม่ประสงค์ก็จะออกมาตามค่ะ หอมไหมคะน้ำมนต์หอมใช่ไหมลูกเห็นไหมหนูทำสกปรกไปเสื้อหนูขาวกลับคืนมาใหม่ใช่ไหมลูก หนูดีใจไหม อ้าวทำไมไม่พูดล่ะลูกดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจคราบด้านหน้าที่มันเปื้อนสลามหนูสีดำๆใช่ไหมลูก
ค่ะ
ทีนี้แม่เอามาแช่แล้วแม่ไม่ได้ขยี้ใช่ไหม ใสสะอาดเหมือนเดิมหนูดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจ น้ำผ้าที่แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มไว้แล้วไปตากค่ะ บิดตากเลยค่ะ ตัวนี้ลูกสาวไปเล่นสลามมาค่ะมันกระเด็นใส่เสื้อค่ะ เสื้อใหม่เพิ่งสกปรกไป ส่วนตัวนี้เป็นเสื้อเก่าเอาไว้เปรียบเทียบนะคะนี่เสื้อใหม่ค่ะ ค่ะตากไว้ให้มันแห้งก่อนค่ะพอมันแห้งแล้วก็มาดูอีกทีนึงค่ะกลับด้านค่ะ นี่คือเสื้อนักเรียนลูกสาวนะคะ ใส่มา3 ปีแล้วค่ะอันนี้เก่าใช่ไหมคะเห็นรอยนะคะค่ะวันนี้เราจะพามาทำวิธีซักผ้าให้ขาวใสสบายง่ายๆค่ะ ผ้าจะกลับคืนมาใหม่ใสเหมือนเดิมค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าทำอย่างไรค่ะอุปกรณ์เราก็จะมีน้ำเปล่าค่ะ เตรียมใส่กระมังไว้เลยค่ะพอให้ท่วมเสื้อค่ะอันนี้คือน้ำยาล้างจานค่ะยี่ห้อใดก็ได้แต่เราจะเอาของทีโพนะคะ แล้วทีนี้น้ำส้มสายชูค่ะยี่ห้อใดก็ได้ 5% ค่ะค่ะมาดูวิธีการทำกันนะคะ นี่ช้อนชาค่ะกดน้ำยาล้างจานลงไปเลยค่ะ1 ช้อนชาค่ะ ค่ะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูอีกค่ะ1 ช้อนชาเหมือนกันค่ะ จากนั้นตีให้เกิดฟองค่ะ ค่ะนำเสื้อที่เก่าๆที่ยังไม่ใส แช่ลงไปค่ะเสื้อขาวชุดนักเรียนของลูกเรานี่แหละค่ะแล้วมันก็จะกลับมาขาวใสใหม่ค่ะแช่ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วมาดูผลกันนะคะ ดูคราบเหลืองๆนี้นะคะค่ะที่มันฝังแน่นค่ะ นี่เหมือนกันตรงปลายแขนนะคะ เราก็จะเพิ่มนี้เข้าไป ค่ะ เพิ่มเข้าไปอีกค่ะ บริเวณที่มันฝังแน่นเกินไปลดแรงลดเวลาในประหยัดเวลาเราด้วยค่ะ ค่ะ ประหยัดเงินเราด้วยไม่จำเป็นต้องซื้อเสื้อใหม่ หลายตัวให้กับลูกเราค่ะนำผ้าที่ขยี้เสร็จแล้วมาล้างค่ะล้างด้วยน้ำเปล่าค่ะ น้ำส้มสายชูเนี่ยจะเป็นตัวช่วย ไปเคลือบเส้นใยผ้าไม่ให้คราบสกปรกย้อนกลับคืนมาจับฝังแน่นในเส้นใยค่ะส่วนน้ำยาล้างจานนี่เป็นตัวช่วยซักล้างสิ่งสกปรกออกค่ะ แล้วเส้นใยเส้นผ้าก็เลยขาวใสค่ะ สดใส ล้างน้ำที่สองต่อค่ะ ยังเป็นฟองอยู่เลย น้ำที่สอง ล้างน้ำสุดท้ายแล้วค่ะคือล้างน้ำที่สามค่ะ สุดท้ายแล้วเราจะเอาเลย น้ำสุดท้ายค่ะเสร็จเรียบร้อย บิดเลยค่ะบิดผ้าแล้วไปใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเราแค่น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะเทน้ำยาปรับผ้านุ่มลงไป1 ช้อนชาเหมือนเดิมค่ะ นำผ้าที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วแช่ปักค่ะ ทิ้งไว้สักประมาณ10 นาที20 นาทีสะดวกแล้วก็ยกขึ้นตากเลยค่ะ ยังไม่ถึง5 ถึง 10 นาทีค่ะเนื้อผ้าเรานุ่มแล้วบิดขึ้นตากค่ะไปเราไปตากกันค่ะ ยังไงกันบ้างคะใสกิ๊กเลยใช่ไหมคะ ใสกิ๊กเลยมาตากผ้ากันค่ะ เสื้อใหม่เสื้อเก่าค่ะ นี่เรายังไม่ซักเอามาเปรียบเทียบดูเป็นไงบ้างคะสีต่างกันเลยใช่ไหมคะ